สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ว้าวทึ่งทีมชาติไทย คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามหลังเห็นทีมชาติไทยถล่มเอาชนะยักษ์ใหญ่ของเอเชียทีมชาติอิหร่านวันนี้นะครับเรามาชมปฏิกิริยาหรือว่าคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามนะครับที่มีให้แก่ฟุตซอลทีมชาติไทยของเราที่ถล่มเอาชนะยักษ์ใหญ่ของเอเชียทีมชาติอิหร่านไปนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ยินดีด้วยกับทีมชาติไทยจากแฟนบอลเวียดนาม ว้าวระดับโลกยินดีด้วยจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป เป็นเกมที่ไทยเล่นกันทั้งเกมพวกเขาทำได้ดีมากและนี่คือทีมเดียวที่เอาชนะอิหร่านในเอเชียได้ในรอบหกปีพวกคุณสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไป ไทยใช้ความแข็งแกร่งในการเอาชนะอิหร่านยากที่ทีมในอาเซียนจะทำได้ คอมเมนต์ต่อไป พร้อมสำหรับ เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลที่กำลังจะมาถึง คอมเมนต์ต่อมา สุดประทับใจมากทีมไทยรุ่นใหม่ คอมเมนต์ต่อไป มันยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ทีมชาติไทยแข็งแกร่งและพัฒนาขึ้นมาก คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามอาจไม่ชอบที่ได้เห็นสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมา แต่มันก็แค่ฟุตซอลแต่ในฟุตบอลไทยแพ้ทุกเกมที่พบกับอิหร่านนะ คอมเมนต์ต่อไป ภูมิใจในไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ฟุตซอลเบอร์หนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปว้าวข่าวใหญ่ยินดีด้วยกับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีกับไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป มันยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมา ทำไมฟุตบอลชายอิหร่านถึงเป็นทีมที่ดีที่สุดในเอเชียแต่ฟุตซอลจะตรงกันข้ามหรอ คอมเมนต์ต่อมา ทีมฟุตซอลไทยคืออันดับที่หนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไป โค้ชใหม่แท็กติกใหม่ดูมีอนาคตที่สดใสมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาว้าวนั่นคืออิหร่านเลยนะยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ฟุตซอลอย่างเดียวก็รู้ว่าไทยแข็งแกร่งและฟุตบอลชายก็เป็นที่ยอมรับว่าแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อไปขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์ภูมิใจในตัวผู้คน คอมเมนต์ต่อไปสมควรแล้วยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมามหัศจรรย์มากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป ความภาคภูมิใจของฟุตบอลอาเซียน คอมเมนต์ต่อมานั่นคือเกมที่ดีของไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปยินดีด้วยทีมไทย นับว่าเป็นข่าวดีของฟุตบอลอาเซียน และปิดท้ายนะครับโอ้มหัศจรรย์มากสำหรับอาเซียนและไทย สะเทือนทัพช้างศึกแนวรุกตัวท็อปถอน FIFADays ใครจะแทน มาโนโพลกิ้งนะครับถึงคราวต้องหาศูนย์หน้าคนใหม่หลังเรียกนักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึก FIFADays เดือนมีนาคมเข้าแคมป์วันแรกปรากฏว่าสุภชัยใจเด็ดแข้งหมายเลขเก้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกองหน้าตัวท็อปของทีมชาติไทยขอถอนตัวจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุย FIFADays ในเดือนมีนาคมนี้ โดยในรายงานระบุว่าสุภชัยใจเด็ดให้เหตุผลที่จำเป็นจะต้องถอนตัวในครั้งนี้เพราะตนได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นนักเตะรายแรกที่ถอนตัวจากทัพช้างศึกในครั้งนี้ โดยทีมชุดนี้ก็มีนักเตะหนึ่งรายที่ถอนตัวคือสุภชัยใจเด็ดที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดเราจะหาคนมาแทนที่ซึ่งต้องประชุมกันอีกครั้งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นักมาโน่กล่าว โดยทีมชาติไทยมีคิวพบกับทีมเอเชียใต้ทีมชาติเนปาลและทีมชาติสุรินามระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ลาลิก้าหรือเจลีกเวียดนามตีข่าวใหญ่อีกแล้วว่าเหงียนกวงไฮปฏิเสธ ห้าพัน ล้านดองถึงเวลาแล้วที่จะย้ายสู่ลีกต่างประเทศ สื่อใหญ่ของเวียดนามนะครับรายงานมาว่าเหงียนกวงไฮปฏิเสธสัญญาฮานอย เอฟ ซี ถึงเวลาลุยต่างแดนโดยทางสื่อของเวียดนามระบุตอนนี้สโมสรฮานอย เอฟ ซี ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเหงียนกวงไฮเพลย์เมเกอร์คนสำคัญของทีมได้ โดยมีการเปิดเผยว่าแนวรุกซุปเปอร์สตาร์รายนี้และเอเย่นต่างเงียบไม่ยอมเจรจาใดๆทั้งสิ้นถึงแม้สโมสรจะเสนอสัญญาใหม่ให้จำนวนมากเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งมีบางสื่อได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เหงียนกวงไฮแนวรุกจอมทัพเวียดนามเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับฮานอย เอฟ ซี ในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าค่าตัวในสัญญาฉบับใหม่ถูกเขียนไว้สูงจนเกินไปหากต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปก็จะทำให้เขามีค่าสัญญาที่แพงมากๆถ้าหากถูกขายออกไปและจะกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเวียดนาม ค่าเหนื่อยที่ซูเปอร์สตาร์เหงียนกวงไฮจะได้รับคือปีละ ห้าพัน ล้านดองหรือราวๆ ห้าแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน และนั่นอาจจะทำให้การออกไปค้าแข้งยังต่างแดนของดาวเตะทีมชาติเวียดนามรายนี้จะเป็นเรื่องยากท่านี้เหงียนกวงไฮมีสัญญาอยู่กับฮานอย เอฟ ซี จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนเท่านั้นนะครับและต้องจับตาดูว่าหากย้ายไปเล่นต่างแดนจะย้ายไปที่ใดซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาตลอดว่าเขาจะไปลาลีกาสเปนหรือไม่ก็เจลีกของญี่ปุ่นนะครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะถ้าหากไปจริงๆนะฮะ ฉุนจัดบอสตานสุดงงโดนแฟนบอลรถม้ามรกตตะโกนด่าใส่ในเกมล่าสุดไทยลีกสอง ผมทำผิดอะไรพงศิริถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ได้โพสต์เดือดหลังจากแฟนบอลลำปาง เอฟ ซี วิ่งลงมาตะโกนไล่ด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมหยาบคาย เกมแข่งขันในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองนะครับฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นนัดที่ ยี่สิบแปด ลำพูนวอริเออร์มีคิวบุกไปเยือนลำปาง เอฟ ซี ซึ่งรูปเกมเป็นทางฝั่งทีมเยือนบุกมาเก็บสามคะแนนได้สำเร็จและเกมก็จบไปด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง โดยหลังจบเกมได้มีแฟนบอลเจ้าถิ่นวิ่งลงมาตะโกนด่าบอสตันด้วยคำหยาบคายจนเจ้าตัวทนไม่ไหวโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัวเพื่อคลายข้อสงสัยโดยบอสตันพงศิริ ถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ได้โพสต์ข้อความที่มีใจความไว้ว่า ไปมาทุกสนามไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบเยือนลำปางมาก่อนเลยครับตะโกนด่าผมควยไล่ผมออกจากสนามด้วยงงครับคือผมทำอะไรผิดคุณไม่พอใจกรรมการคุณก็ไปฟ้องสมาคมสิครับแต่นี่คุณมาด่าคนที่ทำทีมผมก็ไม่เข้าใจนะครับนี่ถึงขั้นแฟนบอลลงมาจะทำร้ายร่างกายในสนามกันแล้วผมพัฒนาวงการฟุตบอลไทยด้วยใจจริงแล้วนี่คืออะไรวะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหร้อนกันจริงๆนะฮะเมื่อวันก่อนก็มีการเล่นนอกเกมนะครับกองเชียร์จะตีกันก็มีนะฮะโอ้โห ฟุตบอลไทยตอนนี้เนี่ยยิ่งเข้าเดือนหน้าร้อนเนี่ยยิ่งร้อนกันไปใหญ่เลยนะครับก็ต้องระงับสติอารมณ์ไว้ด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม